นี่ผมจะมาสอบถามหน่อยครับ นี่คือของดีเกี่ยวกับอะไรครับ ต่อมากมันกรอบอยู่กับต้นนะนี่ไม่ได้มัดมาโตครับนี่เลยนะตรงนี้ครับต่อติดนะ คือมัดจ้องไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับในในไม่ได้มาโตมาได้ครับอย่างอยู่ครับ นี่ครับ ช่วยบอกทีครับ ว่ามันคืออะไรเป็นของดีชนิดไหนได้แบบเปลือม นี่ครับต้นมากครับ ต้นมาก นี่ใครรู้บ้างครับ ก็ช่วยก็แนะนำบอกนะครับ ว่ามันคืออะไรก็เรียกปันปลือ ไม่ปันปลือ ต้องทำอย่างไรเอา เราต้องโคนมากหรือว่าอย่างไรเอาได้ ได้เราเดียว สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ